ลมเย็นดี พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ เส้นเล็กต้มยำ เอาช้อนออกก่อน เทลง ปรุงมาแล้วเรียบร้อยเลยนี่ แต่ว่า บ่รู้ว่ารสชาตินี่เป็นได กะเอาเลยนะ น้ำตาลห้า น้ำส้ม สี่ช้อน น้ำปลาสองสามหยด แต่ว่าโอ้โห แต่ว่าพริกนี่ พริกผงนี่สองช้อนพุ่นเด้ ว่ามันสิเผ็ดอลังการอยู่บ่ อืมอืมอืม อ๋อ นี่พี่น้อง เล็กต้มยำ ซิมมึง โอ้ได้การ บ่มีข้าวเหนียวจักปั้นเนาะอืม ว้า ขนาดใส่เส้นใส่น้ำมาพร้อม ก็ยังติดกันอยู่เส้นก็ได้ อืมอร่อยดี ลูกโดดเนี่ย อยู่ร้านเพิ่นมีกะปิให้พร้อมนะ แต่ว่า ผมไปพ้อผมเลยหยิบมาสามหน่วย เผ็ดดี ผักก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง มีถุงเนาะอย่างเงี้ย กินอยู่ในวัดเด้อนี่พี่น้อง ร่มเย็นดีคือหยัง ว้า กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็สิไปกิน ของหวานตัว ของหวานนั่น กล้วยบวชชี ห่อมากินนำหลายเติบอยู่ อ่า อืม แซ่บดี เส้นเล็กต้มยำ ร้านนี้เพิ่งจะกินครั้งแรกเด้ร้านนี้ บ่เคยมาอุดหนุนจักเทื่อนี่ล่ะครั้งแรก แซ่บดี สิหมดแล้วคราวเดียวเหลือแต่น้ำ ตัวงอกมันสดดีดี หมูเหี่ยวเว้ย สดใหม่ ทุกวัน อืม <coughs> ไป